อีหลาคำคูณพี่น้องควายยายรัตมัดหมี่พี่น้อง ซื้อได้หกเจ็ดเดือนแล้วพี่น้อง อยู่ในท้องก็สิหกเจ็ดเดือนด้วยกันล่ะพี่น้องท้องกำลังใหญ่พี่น้อง อีกบ่โดนก็ได้ ออกแล้วพี่น้อง อัปเดตควาย ให้พี่น้องเบิ่งพี่น้อง ซื้อมาแล้วก็บ่กล้าขายเลยพี่น้องมันหูคักพี่น้อง เลี้ยงไว้ถ้าเอาขี้ใส่ไร่ใส่นาไปจั่งซั้นล่ะใส่ต้นไม้ต้นไหลไปจั่งซั้นล่ะพี่น้อง เลี้ยงตัวเดียวมันจั่งค่อยบ่อั่น มันค่อยบ่ยากพี่น้อง เกี่ยวหญ้าสอบมื้อละสอบสองสอบพี่น้อง แล้วก็ปล่อยกินอยู่นำเดินแหน่พี่น้องพี่น้อง กินเองแหน่เกี่ยวกินเองแหน่ล่ะพี่น้อง เกี่ยวเที่ยละสอบสองสอบก็เกี่ยวแป๊บเดียวพี่น้อง กินจนว่านั่นพู้นล่ะพี่น้องเกี่ยวหญ้ากองไว้ กินก็บ่หมดพี่น้อง อิ่มแต่ว่ามื้อนี้ก็สิกินอิ่มนั่นล่ะพี่น้อง เอาออกมาผูกไว้นำเดินให้ออกกำลังขาไปจั่งซั้นล่ะพี่น้องใครก็ผูกไว้ในคอก อัปเดต ทุ่งไร่ทุ่งนาให้พี่น้องเบิ่งไปจั่งซั้นล่ะพี่น้อง บางคนว่าควายยายรัตมัดหมี่ฮอดไสแล้วน้อมีลูกบ่น้อท้องใหญ่บ่น้อว่า ยายรัตมัดหมี่ก็เลยถ่าย ลงให้ เอฟ ซี เบิ่งพี่น้อง ควายยายรัตมัดหมี่ก็สิประมาณนี้ล่ะพี่น้อง กำลังอ้วนกำลังพี กำลังมีลูกพี่น้อง ท้องกำลังใหญ่ พาพี่น้องไปเบิ่งดอกกระเจียวกันพี่น้อง ดอกกระเจียวยายรัตมัดหมี่ก็กำลังสิ ออกดอกบานพี่น้อง แต่ว่าก็บ่แพร่หลายดอกพี่น้องหัวแต่สิปลูกปีกายพี่น้อง เบิ่งเด้อออกดอกพี่น้อง ดอกกระเจียวหรือว่าดอก ปทุมมาพี่น้อง ยายรัตมัดหมี่ว่าสิเอาออกขยายอยู่พี่น้องบ่หั้งบ่ทันขยายอยู่ ให้มันออก แพร่ทีละทีละหนาหนาหลายหลายต้นกว่านี้ก่อนพี่น้อง จั่งสิเอาออกพี่น้อง หาลางอันกันหัวแต่มีอันละต้นสองต้นพี่น้องบ่แพร่ หาลางอันก็แพร่อยู่พี่น้องแต่ว่าบ่ทันใหญ่ ถ่ายบรรยากาศสู่พี่น้องเบิ่งไปจั่งซั้นพี่น้องเอ้ย YouTube เป็นยูทูบเบอร์ต้องหาถ่ายนั่นถ่ายนี่ลงให้พี่น้องเบิ่งไปจั่งซั้นล่ะพี่น้อง เดี๋ยวมื้อนี้ยายรัตมัดหมี่ก็สิถ่ายเบิ่งส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวมื้อรุ่นก็สิหาแนวใหม่มาถ่ายเบิ่งไปเรื่อยๆคือเก่าล่ะพี่น้อง เบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายรัตมัดหมี่นำแหน่เด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้ก็ส่ำนี้แหล้วค่ะหวัดดีค่ะ